สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Chakriwat ครับ ผมอยากจะถือโอกาสนี้ สวัสดีวันแรกของวัน Ramadan กับชาว Muslim นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยของเราที่เป็นชาว Muslim ครับ วันนี้นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของเดือน อาศักดิ์สิทธิ์เดือน Ramadan ของชาว Muslim ทั่วโลกนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ เมืองไทยเราเนี่ย ก็มีเสรีภาพ ในการนับถือศาสนาอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ We have freedom of religion นะครับใช่ไหมครับ อันนี้หมายความว่าเนี่ย เราสามารถนับถือศาสนาอะไรก็ได้ ที่ทำให้เราเป็นคนดี ที่ทำให้เรารู้สึก comfortable ทำให้เรามีความอบอ้อมอารีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับ แล้วก็เป็น พลเมืองที่ดีต่อสังคมใช่ไหมครับ ในมุมมองของผมนะครับ ศาสนาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่า เราควรจะ กราบไหว้นับถือพระเจ้าประเภทไหนนะครับ ศาสนานะครับสำหรับผมเนี่ยคือตอนเราเปิดใจสำหรับ teaching หรือเปิดใจสำหรับการสั่งสอน เปิดใจสำหรับ principle หรือว่าหลักการต่างๆเนี่ย ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นทำให้เราเราเป็นคนดีขึ้นเนี่ยอันนี้คือศาสนาสำหรับผมนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อในศาสนา ถ้าท่านไม่เชื่อในพระเจ้าหรือ God ใดๆเนี่ย พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หลักการต่างๆที่ทำให้ท่านเป็นคนดีขึ้นที่ทำให้ท่านเนี่ยเป็นพลเมืองดีขึ้นเนี่ยอันนี้นะครับคือศาสนาของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็คือศาสนาได้ไม่ว่าเรานับถือศาสนาอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราทุกคนเนี่ย มีความผูกพันกันนะครับและความผูกพันนั้นคืออะไรนะครับคือเราทุกคนเนี่ย เป็นพี่น้องชาวไทยเหมือนกันใช่ไหมครับเราเป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนนู้นเป็นชาวคริสต์คนนี้เป็นชาว Muslim คนนู้นเป็นชาวพุทธเนี่ย ก็โอเคนะครับต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันแต่อย่าลืมนะครับเราเนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักกับความ เคารพซึ่งกันและกันเนี่ยเราต้องมีนะครับ สังคมแตกต่างกันเนี่ยดีนะครับความคิดแตกต่างกันเนี่ยดีนะครับเพราะว่าถ้าเราทุกคนคิดเหมือนกันหมดเนี่ยถ้าเราทุกคนมีมี value หรือมี same principle เหมือนกันหมดเนี่ย อันนั้นจะเป็นสังคมที่น่าเบื่อมากใช่ไหมครับ very boring society นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราคิดต่างกันเนี่ยดีนะครับแต่ขออย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องมีความเคารพ มี respect ให้กันซึ่งกันและกันและเราต้องรักกันนะครับสมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับเพื่อนสนิทของผมเนี่ยเป็นชาว Muslim นะครับเพื่อนสนิทของผมเนี่ยเป็น คนอเมริกันเชื้อสาย เลบานอนนะครับแล้วก็เขาเป็นชาว Muslim นะครับแล้วก็ อันนี้ทำให้ผมเห็นเนี่ยว่าศาสนา Islam เนี่ยเป็นศาสนาที่ unique ขนาดไหนเป็นศาสนาที่น่าสนใจขนาดไหนนะครับแล้วก็ หนึ่งในห้าประการนะครับของศาสนา Islam เนี่ยคือ เขาต้องมีการ fasting และมีการอดอาหาร ตั้งแต่ พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินนะครับในเดือน Ramadan นะครับแล้วก็ ผมเลยอยากจะมาให้ คำแนะนำหรือว่าคำปรึกษากับ คน Muslim นะครับที่ ที่อยากจะ อดอาหารในเดือน Ramadan ว่าเนี่ย เราควรจะทำยังไงที่มัน safe สุดที่ ที่เราจะไม่มีการสลบไม่มีการหน้ามืดหรือว่าคนที่ เป็นโรคเบาหวานเนี่ย เราควรจะ ทำยังไงที่จะ make sure ว่าตัวเรา safe สุดตอนเรา ตอนเราอดอาหารในเดือน Ramadan นะครับในช่วง Ramadan ใช่ไหมครับเรา อาจจะต้องมีการเปลี่ยน schedule หลายๆอย่างใช่ไหมครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับช่วง Ramadan เนี่ย คน Muslim เนี่ยเขา อดอาหารมี fasting เนี่ยตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ตอนทานอาหารได้เนี่ยคือตอนพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การ schedule ทานยาของเขา อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนมันมีเปลี่ยนหลาย schedule อาจจะมีมี sleeping schedule ด้วยหรือ schedule การนอนเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเพราะว่า ตอนเขานอนหลับเนี่ยก็ต้องตื่นมากลางดึกแล้วก็ทานอาหารแล้วก็นอนหลับใหม่แล้วก็ตื่นมา ก่อน พระอาทิตย์ขึ้นเพื่อจะทานทานอาหารเช้าก่อนที่เขาจะไม่ทานอะไรไปทั้งวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น schedule เปลี่ยนนะครับตอน schedule เปลี่ยนเนี่ย schedule ทานยาหรือ schedule ฉีดยาฉีด Insulin เนี่ยของคนไข้ที่เป็นเบาหวานก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ส่วนมากนะครับ ถ้าคน ที่ป่วย นะครับคนป่วยหรือคน ผู้สูงอายุหรือคนที่กำลังเดินทางเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่ต้องต้องอดอาหารหรือไม่จำเป็นต้อง fast ตอนตอนช่วง Ramadan นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่า ตอนเราอดอาหารในในวัน Ramadan เนี่ยเราสามารถเลิกตอนไหนก็ได้นะครับเราสามารถ breakfast อ่า ตอนไหนก็ได้ถ้าเรารู้สึกไม่ดีแล้วก็วันต่อไปเนี่ย เราก็อาจจะลอง อดอาหารใหม่นะครับมันไม่ไม่มันไม่จำเป็น นะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องพยายามอดอาหารไปทั้งวันถ้าเราทำไม่ได้นะครับโอเคเมื่อกี้ผมพูดว่าเนี่ย ตอนอดอาหาร ตอน Ramadan เนี่ยคนไข้ที่เป็นเบาหวานเป็นประเภทที่หนึ่งเนี่ยหรือหรือ type one diabetes เนี่ย อันนี้อาจจะมี การอันตรายสำหรับเขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดแป๊บหนึ่งนะครับให้ตอนนี้รีวิวแป๊บหนึ่งเนี่ยคือ เบาหวานประเภทหนึ่งคืออะไรนะครับ ส่วนมากนะครับ น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ย เราเรียกว่ากลูโคสใช่ไหมครับกลูโคสคือน้ำตาล ในเลือดของเราที่มาจากอาหารการกินที่มาจากอาหารต่างๆที่เราทานเข้ามาเนี่ยตอนเราทานอาหารเข้ามาเนี่ยอาหารในเลือดของเราเนี่ยเราเรียกอันนี้ว่ากลูโคสนะครับ แล้วกลูโคสเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นแหล่ง พลังงานหนักเนี่ยพลังงานหลักของร่างกายของเราใช่ไหมครับ เราต้องการกลูโคสกลูโคสสำคัญมาก น้ำตาลในเลือดเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีพลังงานมี energy อะไรต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็พูดง่ายๆนะครับตอนเราทานอะไรเข้ามาเนี่ย อ่าแล้วเรามีเรามีกลูโคสในเลือด เรามีน้ำตาลในเลือดเนี่ย ตับอ่อนของเรานะครับ ตับอ่อนของหรือ pancreas ของเราเนี่ย จะปล่อยฮอร์โมนออกมาจะ secrete ฮอร์โมนออกมานะครับฮอร์โมนที่ตับอ่อนปล่อยออกมาเนี่ยคือฮอร์โมนที่เรียกว่า Insulin นะครับ Insulin เนี่ยจะเป็นตัว ที่ <coughs> ที่ที่เอาน้ำตาลกลูโคสในเลือดของเราเนี่ยเข้ามาในเซลล์ของเรา เข้ามาในทิชชู่ของเรา เข้ามาในเนื้อเยื่อของเรานะครับ แล้วก็เผาผลาญน้ำตาลนั้นเนี่ยทำให้น้ำตาลนั้นเป็นพลังงานให้ให้ร่างกายเราใช้มันได้นะครับ ถ้า ร่างกายของเราเนี่ยไม่มี Insulin นะครับ ถ้าร่างกายของเราไม่มี Insulin นะไม่มีไม่มีฮอร์โมน Insulin เนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยก็ไม่สามารถเอาน้ำตาล ในเลือดมาใช้มาเผาผลาญมาใช้เป็นพลังงานได้นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ คนไข้ เบาหวานประเภทที่หนึ่งเนี่ยที่เขาไม่มีเขาไม่มีฮอร์โมน Insulin เนี่ย ต้องฉีดยาใช่ไหมครับ ต้องฉีด Insulin ก่อนทานอาหาร ก่อน ก่อนที่เขาเริ่มเอาไว้ข้างนอก ก่อน ทุกมื้อเนี่ยเขาต้องฉีด Insulin เพื่อให้ฮอร์โมนเนี่ยเข้ามาในร่างกายเขาและให้ฮอร์โมนเนี่ย สามารถเอาน้ำตาลในเลือดของเขาเข้ามาในเนื้อเยื่อของเขา แล้วก็ metabolize เผาผลาญน้ำตาลนั้นทำให้น้ำตาลนั้นเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งเนี่ยไม่มีไม่สามารถผลิต ฮอร์โมน Insulin จากในในตับอ่อนของเขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเขาทานอาหารทุกมื้อเนี่ยหรือหรือทุกวันเนี่ย เขาต้องฉีด ฮอร์โมน Insulin และ Insulin เนี่ยจะช่วยร่างกายของเขาเนี่ยเอาน้ำตาล ในเลือดของเขานั้นเข้ามาในเนื้อเยื่อของเขา และเผาผลาญน้ำตาลนั้นเป็นพลังงานที่เขาจะใช้ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมน Insulin ที่เป็นยาที่ฉีดเนี่ยสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภทหนึ่งเนี่ยสำคัญสำหรับเขามากนะครับ แล้วก็มันมีหลาย type ใช่ไหมครับ มันมีมันมี long acting insulin มี short acting insulin แล้วก็มี Insulin แบบที่ฉีด ก่อนทุกทุกมื้อที่เราทานอะไรนะครับ แล้วก็มันแล้วแต่หมอกับคนไข้นะว่าว่าเขาจะเลือก Insulin แบบประเภทไหนนะครับและตอนนี้ลองคิดดูนะครับว่าเนี่ย <coughs> ตอน Ramadan เนี่ย ตอนกลางวันเนี่ยเขาไม่ทาน ตอนกลางวันเนี่ยเขาไม่ทานอาอาหารใช่ไหมครับเขาไม่ทานอาหารตอนตอนเย็นตอนกลางคืนตอนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตอนคนไข้เขาฉีดยา Insulin ฉีดฮอร์โมน Insulin เนี่ย เขาจะฉีดตอนไหนนะครับเขาฉีดตอนกลางคืนใช่ไหมครับเขาจะฉีดตอนอ่าตอนอ่าเขาทานข้าวเย็น แล้วก็ตอนเขาทานทานข้าวตอนเช้า ก่อนเขาไปข้างนอกก่อนเขาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก่อนที่เขาจะเลิกเริ่มอ่าอ่าอดอาหารวันต่อไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าการที่เขาฉีด Insulin ตอนกลางคืนเนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่ยากที่เราเราจะเกจว่าเขาต้องฉีดเยอะขนาดไหนหรือเขาต้องฉีดเยอะตอนไหนใช่ไหมครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย ตอนเขานอนหลับหรือตอนตอนเขาอืมตอนเขา nap หรือตอนเขานอนหลับตอนกลางคืนเนี่ย การเผาผลาญหรือ metabolism ของร่างกายของเราเนี่ยมันช้าลงด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาฉีด Insulin ไปโดสหนึ่งตอนเขาทาน อาหารเย็นนะครับแล้วเขาหลับไป การเผาผลาญในร่างกายของเขานั้นมันมันมันไม่มีมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นยา Insulin ในร่างกายของเขาเนี่ยก็ก็ยังยังสูงเหมือนเดิมใช่ไหมครับและอย่างหนึ่งครับ ตอนเขาทานอาหารเช้าเนี่ยตอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยถ้าเขาทานไม่ค่อยเยอะหรือทานน้อยแต่เขาฉีด Insulin ในโดสเดิมโดสสูงเนี่ย ตอนเข้าไปข้างนอกเนี่ยนะครับตอนเข้าไปข้างนอกเนี่ย ยา Insulin ในร่างกายของเขาเนี่ยจะอยู่สูงมากใช่ไหมครับเพราะเพราะว่าการเผาผลาญตอนเขานอนเนี่ยมันไม่ค่อยมีการเผาผลาญเยอะขนาดไหนยา Insulin เนี่ย ตอนเข้าไปข้างนอกตอนเขาอดอาหารเนี่ยมันมันสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทั้งวันเนี่ยนะครับ ร่างกายของเขาเนี่ยจะเอาน้ำตาลที่มีอยู่ในเลือดน้อยๆเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเขาแล้วเผาผลาญน้ำตาลนั้นนะครับ อันนี้จะทำให้คนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภทหนึ่งที่เขาลดอาหารอยู่เนี่ยตอนเขาไปข้างนอกเนี่ยวันต่อไปตอนเขาลดอาหารอยู่เนี่ยก็จะมี ก็จะมีภาวะที่เรียกว่า hypoglycemia ก็ได้นะครับ hypoglycemia เนี่ยคือภาวะ น้ำตาลในเลือดเราต่ำเกินไปและคนไข้เนี่ยเขาจะสังเกตยังไงนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่ในภาวะ hypoglycemia หรือว่าตอนนี้นะน้ำตาลในเลือดของเขาต่ำเกินไปนะครับ เขาจะเห็นนะครับอันอันนี้ดูตัวเองก็ได้นะครับถ้าถ้าถ้าตัวเองเป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานแล้วก็อาจจะ อาจจะอดอาหารหรือว่าแล้วก็แล้วก็สันนิษฐานว่าตัวเองเนี่ย น้ำตาลในเลือดต่ำนะครับ หนึ่งนะครับผิว หรือหน้าจะซีดนะครับและอาจจะมีอาจจะอาจจะมี paleness นะครับ อาจจะ เหงื่อตกนะครับ sweating อาอาจจะมีการสั่นนะครับ อาจจะมีการปวดหัว อาจจะมีการเวียนหัวเหมือนอาเจียนนะครับ อาจจะมีการ tachycardia หรือหัวใจเต้นเร็วตุบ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 นะครับ อาจจะมีการเหนื่อย fatigue มี anxiety มี วิตกกังวล แล้วก็กระวนกระวายนะครับ อาจจะเริ่มไม่มีสมาธิ อาจจะเริ่ม confused หรือสับสน อาจจะมีตามัวหรือ blur vision นะครับ และสิ่งที่ซีเรียสที่สุดนะครับคือ seizure seizure หรือว่าชักกระตุกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่คนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องระวังตอนอ ในช่วง Ramadan ถ้าเขาอยากจะอดอาหารนะครับ คือหนึ่งนะครับคือ dehydration หรือว่าร่างกายขาดน้ำและสองนะครับอันนี้สำคัญนะครับคือภาวะ hypoglycemia หรือว่าภาวะร่างกายของเขาเนี่ยขาดน้ำตาลนะครับหรือว่าน้ำน้ำตาลในเลือดหมดนะครับ เป็นเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะฉีดยา Insulin เยอะเกินไปหรือว่า หรือว่าอาจจะฉีดฉีดผิดเวลาหรือว่าฉีดผิดประเภท หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเขาฉีด Insulin ตอนเช้า แต่เขาทานอาหารเช้าไม่พอ เขาทานอาหารก่อนพระอาทิตย์ขึ้นไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้นะครับที่ อยากจะลดอาหาร หรืออยากอยากจะ อดอาหารตอน Ramadan เนี่ย ท่านควรจะเช็ค blood glucose บ่อยๆนะครับ ท่านควรจะเช็คน้ำตาลในเลือดบ่อยๆนะครับ แล้วส่ง results หรือส่งส่งผลเลือดเนี่ยที่ตอนตรวจเลือดเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยไปให้คุณหมอของท่าน อาจจะบอกคุณหมอของท่านไว้ก่อนว่าเนี่ยตอนนี้ Ramadan เนี่ย ท่านอยากจะ fast ท่านอยากจะจะลดอาหารทุกวันเนี่ยแล้วก็ท่านจะส่ง ส่ง blood sugar ไปให้คุณหมอดูบ่อยๆนะครับแล้วแล้วตอนคุณหมอดู blood sugar result ของคนไข้เนี่ยคุณหมอก็อาจจะ suggest หรืออาจจะ อาจจะแนะนำคนไข้ก็ได้ว่าเนี่ยควรจะควรจะ adjust ยาควรจะ adjust Insulin ยังไงนะครับให้ให้ให้ blood sugar level ของของคนไข้คนนั้นดีขึ้นนะครับ และสำหรับ คนไข้เบาหวานที่อยากจะ อยากจะ fast หรืออยากจะ อดอาหารตอนช่วง Ramadan นะครับ ขออย่างหนึ่งนะครับ ให้มีน้ำส้ม หรือมีน้ำที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยติดตัวไว้ตลอดนะครับ ถ้าท่านรู้สึกเวียนหัว ถ้าท่านรู้สึกสับสน ถ้าท่านรู้สึกมีการมือสั่นหรือหัวใจเต้นเร็วเนี่ย อันเนี้ยร่างกายบอกท่านแล้วว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย ร่างกายของท่านขาดน้ำตาลนะครับ ท่านต้องดื่มน้ำส้ม ท่านต้องดื่ม น้ำน้ำอะไรที่มีน้ำตาลน้ำตาลมาช่วยร่างกายของท่าน แล้ววันนั้นเนี่ย ท่านต้อง breakfast วันนั้นเนี่ยท่านท่านท่านลดอาหารไม่ได้ วันนั้นท่านต้องทานอะไรนะครับ วันนั้นน่ะท่านอาจจะ breakfast แต่จำไว้วันต่อไปเนี่ยท่านอาจจะลองลดอาหารใหม่ได้นะครับ แต่ฟังร่างกายตัวเองนะครับ ถ้าร่างกายตัวเองบอกว่าเนี่ยเราไม่ไหวแล้ว เราเริ่มมีสั่นเราเริ่มตามัว เริ่มอ่าเริ่มมีการสับสน เริ่มมีการเหนื่อยมากเนี่ยท่านต้องทาน โอเค ตอนนี้เราเรามาคุยกับอาหารการกินสักแป๊บนึงนะครับ เราควรจะ ทานอะไร ในช่วง Ramadan แล้วเราควรจะไม่ทานอะไรนะครับ เราควร จะไม่ทานอะไรเนี่ย ที่ทำให้เราหิวน้ำที่ทำให้ร่างกายเราขาดน้ำใช่ไหมครับ อย่างเช่นเกลือ นะครับโซเดียมอ ของหวานๆของเผ็ดๆเครื่องเทศ ชากาแฟ อันนี้เนี่ยเราไม่ควร จะทานใช่ไหมครับ เราควรจะดื่มน้ำประมาณสัก สองถึงสามแก้วทุกชั่วโมงตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ย เราควรจะดื่มน้ำคล้ายๆกับน้ำอุ่นๆ หรือน้ำ room temperature น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ เพราะถ้าเราดื่มน้ำเย็นเนี่ยมันจะทำให้การซึมซับน้ำของร่างกายเนี่ยมันยากขึ้นนะครับ ถ้าเราดื่มน้ำอุ่นๆ หรือน้ำ room temperature นะครับ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยซึมซับน้ำง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ดีเนี่ยทานซุปนะครับ ทานซุปอุ่นๆเนี่ยทุกคืนนะครับ ร่างกายซึมซับน้ำเข้าไปในร่างกายเราดีๆนะครับ แล้วก็ซึมซับ nutrients สารอาหารอิเล็กโทรไลต์ต่างๆด้วยนะครับ และอย่าลืมทานอาหารมื้อแรกนะครับ อาหารมื้อแรกอาหารเช้าเนี่ยคืออาหารมื้อ ก่อนที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มื้อนั้นสำคัญมากนะครับ ทานอาหารมื้อแรกนะครับ เราควรจะทานโปรตีนเยอะๆนะครับ แล้วตอนเรา snack เราเราเราอาจจะเลือก snack ที่มีโปรตีนก็ได้เลือกแบบถั่ว วอลนัท อะไรต่างๆ เราควรจะทาน complex carbohydrate นะครับ เอา carbohydrate ที่มีกากหน่อยๆที่มีเป็น whole grains นะครับอ่า carbohydrate นี่จะทำให้เราอิ่มนะครับจะจะมัน filling จะทำให้เราอิ่ม แล้วก็ carbohydrate ที่มี whole grains เนี่ย เป็น complex carbohydrate ก็จะมี fiber มีอ่าอะไรต่างๆด้วย แล้วก็ fiber เนี่ยก็ทำให้เราอิ่มด้วยใช่ไหมครับ fiber นี่ very filling นะครับ ผลไม้แห้งมีไฟเบอร์สูง เราควรจะทานผลไม้สดนะครับผักผักผักผลไม้เนี่ยก็มีไฟเบอร์ และอีกอย่างหนึ่งครับเลือกผลไม้เนี่ยที่มีน้ำเยอะๆนะครับแตงโมแตงกวา องุ่น มะเขือเทศ ผักผลไม้พวกนี้เนี่ยมีไฟเบอร์สูง แล้วก็มีน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่ม แล้วก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเก็บน้ำไว้ได้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรนะครับ ชากาแฟ ทำไมครับ ชากาแฟนี่เป็นอะไรที่เรียกว่า diuretics นะครับ diuretics เนี่ยมันจะมากระตุ้นไตของเราให้ฟิลเตอร์และให้กรองน้ำในร่างกายของเรามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเราดื่มชากาแฟเนี่ยเราจะเข้าห้องน้ำแล้วเราจะปัสสาวะบ่อยใช่ไหมครับ แล้วตอนเราปัสสาวะบ่อยจะเกิดอะไรขึ้น เราสูญเสียน้ำในร่างกายของเรานะครับ ถ้าเราปัสสาวะบ่อยเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะสูญเสียน้ำเราจะหิวน้ำนะครับ เราควรจะหลีกเลี่ยงของหวาน เราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดนะครับ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเครื่องเทศนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยจะทำให้เราหิวน้ำมากขึ้นนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงแสงอาทิตย์นะครับตอนกลางวัน พยายามหลีกเลี่ยงไปข้างนอกอ่าอ่าตอนกลางวัน เพราะว่ามันจะทำให้เราเหงื่อตกใช่ไหมครับ ตอนเราเหงื่อตกเกิดอะไรขึ้น ตอนเราเหงื่อตกเราสูญเสียน้ำใช่ไหมครับทำให้เราหิวน้ำทำให้เรา dehydrate ใช่ไหมครับ ต่อไปควรจะหลีกเลี่ยงเกลือนะครับ ตอนเราทานอะไรในอย่าอย่าทานอาหารเค็มมากนะครับทำไม เพราะว่า first rule physiology first rule ในวิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับ เกลือไปที่ไหน น้ำไปที่นั่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานเกลือไปเยอะเนี่ย เกลือจะเข้าไปในเลือดของเราใช่ไหมครับ แล้วเกลือเนี่ยตอนอยู่ในเลือดของเราเนี่ย เกลือจะดึงน้ำจาก extracellular cellular matrix ของของของในร่างกายของเราเนี่ยเข้ามาในเลือดของเรานะครับ ตอนเกลือมันดึงน้ำเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย dehydrate ในร่างกายของเรามันขาดน้ำนะครับ และอย่างหนึ่งครับ <coughs> ตอนเนี้ยเกลือเนี่ยมันดึงน้ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย blood pressure ของเราเนี่ยสูงขึ้น ตอนนี้น้ำในเลือดของเราเนี่ยมันจะมีมากขึ้น มันจะทำให้ไตของเราเนี่ยกรองน้ำออกจากร่างกายของเรามากขึ้น ตอนไตของเรากรองน้ำของเราเนี่ยออกจากร่างกายเรามากขึ้นเนี่ย จะทำให้เกิดอะไรขึ้น ร่างกายของเราสูญเสียน้ำร่างกายของเราขาดน้ำทำให้เราหิวน้ำมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง avoid หรือเราต้องหลีกเลี่ยงเกลือนะครับ สุดท้ายนะครับคือหลีกเลี่ยงนิโคตินหรือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะครับ จริงๆแล้วชาว Muslim ไม่ควรสูบบุหรี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นฮารมใช่ไหมครับเขาห้ามสูบบุหรี่นะครับ จริงๆแล้ว traditionally เนี่ยสูบบุหรี่เขาเรียกว่าเป็นฮารมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูบบุหรี่เราควรจะเลี่ยงหลีกเลี่ยงทำไมนะครับ เพราะว่ามันทำให้ปากเราแห้ง ตอนปากเราแห้งเกิดอะไรขึ้น ตอนปากเราแห้งเนี่ยทำให้เราหิวน้ำมากขึ้นใช่ไหมครับทำให้เรา thirsty มากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราหิวน้ำมากขึ้นในร่างกายเหมือนเหมือนเหมือนมันมีความรู้สึกร่างร่างกายเหมือนเหมือนเหมือนกับร่างกายเราขาดน้ำนะครับ โอเค วันนี้มีแค่นี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นเบาหวาน และอยากจะอดอาหารตอน Ramadan เนี่ยอย่าลืมติดต่อหมอประจำบ้านหรือ primary care ของท่านนะครับ และขอให้มีเดือนนี้เนี่ยเดือนศักดิ์สิทธิ์ของ Ramadan สำหรับ พี่น้องชาวไทยชาว Muslim ของท่านเนี่ยขอให้เป็นเดือนที่ดีนะครับขอให้เดือนที่มีเป็นเดือนที่มี blessing นะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนายแพทย์ Chakriwat ครับสวัสดีครับ